สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้อย่างที่แจ้งแถลงการไปเป็นที่เรียบร้อยว่าเรามีมาฝาก สาม อี พี และ สาม อี พี เป็นศึกยูโรป้า ไม่ใช่ยูโรอ่ายูโรป้าลีก สาม อี พี เลย และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี สาม แล้ว สองคู่โรม่ากับเซอร์เวต บียาร์เรอัลกับแรน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป เกมแรกครับโรม่ากับเซอร์เวตแข่งขันกันตอนตีสองโรม่าบุกต่อ ไม่ใช่บุกต่อเปิดบ้านต่อสองลูก เป็นเกมในกลุ่ม G นะเป็นเกมในกลุ่ม G นะครับ โรม่าเกมแรกบุกไปชนะเชอริฟได้ สองหนึ่ง มีแล้วสามคะแนน อ่าส่วนทางเซอร์เวต เปิดบ้านแพ้ให้กับ ซาวาเวปาร์ค สองศูนย์ ยังไม่มีคะแนนเลย วันนี้โรม่าจะได้กลับมาลงเล่นในบ้าน ถ้าเก็บอีกสามแต้มได้ก็แทบจะกุยทางผ่านเข้ารอบ ในขณะที่เซอร์เวตถ้าต้องการกลับคืนสู่เส้นทางต้องมีแต้มมีคะแนนในเกมนี้ให้ได้เป็นอย่างน้อย นี่คือภาพรวมๆระหว่างโรม่ากับเซอร์เวตเกมในกลุ่ม G ส่องพูดูแฮนดิแคปปรากฏว่าเจ้าทั้งห้ารายวันนี้ มั่นอกมั่นใจโรม่า ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านโรม่า ห้ารายครบถ้วน ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยห้ารายครบถ้วน ช่องทีมเยือนเซอร์เวตเพิ่มขึ้นสี่ลดลงหนึ่ง พูก็คืออยู่กับโรม่า นะมั่นใจว่าโรม่าจะยังเก็บชัยชนะ ในกลุ่มนี้เป็นเกมนัดที่สอง และราคาสองลูก ก็ไม่น่าจะต้านโรม่าได้ไหวเพราะเจ้าทั้งห้าราย เชื่อใจว่าโรม่าทำได้ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ ยืนอยู่กับโรม่าครับ พร้อมกับหวังกินแฮนดิแคปได้ด้วย อยู่โรม่าเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่หนึ่ง ใน อี พี สาม ศึกยูโรป้าลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ อยู่ต่อโรม่า คู่ต่อมาเช็คข้อมูลสองพูด้วยแฮนดิแคปบียาร์เรอัลกับแรน ศึกยูโรป้าลีกแข่งขันกันตอนตีสองบียาร์เรอัลต่อครึ่งลูก นะบอลสเปนเจอบอลฝรั่งเศสเป็นเกมในกลุ่ม G เออขอไปเป็นเกมในกลุ่ม F นะเป็นเกมในกลุ่ม F เกมแรกเกมแรกเกมแรกเลย บียาร์เรอัลบุกไปแพ้ พานาธิไนกอสมา สองศูนย์ ก็เลยยังไม่มีสักแต้มยังไม่มีสักคะแนน ในขณะที่แรนเปิดบ้านอ่านมัคคบีไฮฟาไป สามศูนย์ มีแล้วสามคะแนนเป็นทีมนำจ่าฝูง วันนี้ ก็คล้ายๆกับเมื่อสักครู่นี้นะก็คือถ้าแลนบุกเอาชนะได้อีก ก็เรียกว่าผ่านเข้ารอบแน่ๆฉลุย แต่ถ้าบียาร์เรอัลต้องการกลับคืนสู่ เส้นทางการลุ้นผ่านเข้ารอบเกมนี้จะต้อง มีแต้มเป็นอย่างน้อยถ้าสามยิ่งดีแต่ถ้ามีหนึ่งก็ยัง ก็ยังพอถูกลูกถูกกลางได้ว่างั้นเถอะ นะเพราะฉะนั้นต่างฝ่ายต่างก็ต้องการคะแนน ราคาก็ต่อสมเหตุสมผลบียาร์เรอัล เล่นในบ้านบอลสเปนต่อครึ่งลูก อย่างไรก็ตามสองพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายในส่วนของราคาพู พวกเขาเชื่อว่าจะจบด้วยการเสมอกันไปครับ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเสมอ ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านและช่องทีมเยือน เป็นลักษณะ ปรับขึ้นสามลดลงสองเหมือนกันเป๊ะ เพราะนั้นพูเลือกโอกาสเสมอนะครับ แฮนดิแคปครึ่งลูกของบียาร์เรอัล เจ้าสี่จากห้ารายปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องเจ้าบ้านบอลต่อก็คือไม่เชื่อ ว่าบียาร์เรอัลจะชนะราคานี้ได้ ในขณะที่บอลรองสี่จากห้ารายปรับราคา ลดลงในฝั่งบอลรองแรน นะกับเชื่อว่าแรนจะกินแฮนดิแคปนี้ได้สำเร็จมากกว่า เพราะนั้นพูเลือกโอกาสเสมอแฮนดิแคปนั่งอยู่ฝั่งบอลรอง ก็สวนรองแรนแล้วสิครับ จัดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวตัวที่สองใน อี พี สามศึกยูโรป้าลีกประจำค่ำคืนวันพฤหัสนี้ บทสรุป อี พี สาม สองคู่ อี พี สาม สองคู่นะ เอ่อ คู่ที่เราสรุปไปเมื่อกี้ก็คือ สวนลองแลน ที่บุกไปเยือนเบียาร์เรอัลนะลองแลนนะ แล้วก็คู่แรกนะโรม่ากับเซอร์เวตโรม่าต่อแพงแพงสองลูก อยู่ต่อโรม่านะ อ่ะก็เรียกว่าอยู่โรม่าอยู่แลนน่ะจำง่ายๆนะ อี พี สาม ส่วนใครยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง และ อี พี สอง รบกวนติดตามด้วย นะหกคู่ชอบตัวไหนก็จัดไป ไม่ชอบก็เอาออกตัดผ่าน ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ